แจ็คกี้เค้นถามอาเล็กสรุปเกรทเก้าจีบกันจริงไหมหนูมีหวังกี่เปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านี้คุณแม่น้องบองอย่างแจ็คกี้ชาคลีนออกตัวชัดเจนว่าปลื้มพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรโดยมีการแซวหยอกกันอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าความสัมพันธ์จะคืบหน้าเกินไปกว่าพี่น้องแถมยังมีกระแสจิ้นหนุ่มเกรทกับนักแสดงสาวเก้าสุภัสราขึ้นมาอีกซึ่งแจ็คกี้ก็เห็นแล้วว่าคู่นี้กำลังเป็นกระแสกันพร้อมส่งใจเชียร์แบบแฟนคลับอยู่ห่างๆเพราะรู้สึกว่าเก้าน่าจะเป็นสเปคที่เกรทชอบทั้งยังแซวตัวเองขำๆด้วยว่าถ้าฝ่ายชายจะเปิดตัวมีแฟนอยากให้กระซิบบอกกันล่วงหน้าจะได้ซ้อมร้องเพลงคำยินดีเอาไว้ล่าสุด สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาแจ็คกี้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการอาหารของอาเล็กซึ่งรูปแบบของรายการก็คืออาเล็กธีรเดชจะพาแขกรับเชิญไปตระเวนกินอาหารอร่อยๆตามย่านต่างๆเริ่มกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟชื่อดังก่อนจะกินอาเล็กมีการขยี้ถามแจ็คกี้ว่าไม่เคยกินใช่ไหมกับคนนั้นก็ไม่เคยกินใช่ปะแจ็คกี้ก็ถามว่าใครอะอาเล็กตอบกลับว่าไม่รู้พร้อมยิ้มกรุ้มกริ่มก่อนที่แจ็คกี้จะพูดขึ้นมาว่าพี่เกรทอะเหรอทำเอาอาเล็กถึงกับร้องอุ๊ยจากนั้นแจ็คกี้ก็ถามอาเล็กว่าสรุปเขาจีบกันปะบอกมาเดี๋ยวนี้พูดมาเดี๋ยวนี้นะเค้นถามจนตะเกียบหล่นส่วนอาเล็กก็กินไปหัวเราะไปหลังจากนั้นอาเล็กก็พาไปกินของหวานและมาปิดกันที่ร้านอาหารป่าชื่อดังโดยช่วงท้ายของรายการอาเล็กก็มีการกล่าวขอบคุณแจ็คกี้แต่ก็ยังมีวายวกกลับมาเรื่องความรักอีกว่าตนเชียร์เสมออย่าเพิ่งยอมแพ้ไม่รู้ว่าใครจะอะไรยังไงแต่ตนเชียร์ซึ่งแจ็คกี้ก็ถามกลับว่าพี่ว่าหนูมีหวังปะกี่เปอร์เซ็นต์อาเล็กตอบกลับว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเล่นเอาแจ็คกี้ถึงกับขำแห้งเลยทีเดียว